สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ วันนี้จะมารีวิวสายซิ่งนะครับ เป็น TOYOTA REVO 2.4 Z Edition นะครับ 4 ประตูนะครับ มาเลยนะครับคันนี้นะครับ สวยจริงนะครับ ปี 20 นี่ สวยงามมากเลยนะครับ ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับ นี่ สวยงามมากเลยนะครับ สีดำทั้งคันเลยนะครับแม็กเวล4เส้นนะครับ ยางใหม่4เส้นนะครับผม นี่ ตาดุมากเลยนะครับคันนี้สีดำสวยงามมากเลยนะครับผม สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้ได้มาคันนี้สวยๆเลย นี่ ข้างหลังโลโก้ Hilux นะครับผมรีโวสวยงามเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แลดูสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ Z Edition สวยงามมากเลยนะครับ4ประตู เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ ตัวนี้กว้างขวางแค่ไหนไปดูกันเลย นี่ เบาะผ้าสวยงามเลยนะครับ ภายในดูแลสวยเลยครับ ไมล์น้อยนะครับ ไมล์ 24,900 กิโลนะครับ สวยงามมาก Toyota REVO นะครับ เครื่อง 2.4 Z Edition นะครับ Entry นะครับ 4 ประตูนะครับ ตัวนี้นะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ ปี 2020 มาแนะนำให้ในราคา 579,000 บาทเท่านั้นนะครับ